คุณเคยตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วได้ยินเสียงที่ทำให้หัวใจคุณแข็งค้างไหม คืนนี้ฉันต้องให้นมลูกแต่เสียงที่ฉันได้ยินทำให้ฉันรู้ทันที ว่าฉันต้องหนีจากบ้านนี้ทันที สิ่งที่ฉันเห็นและสิ่งที่ได้ยินจะเปลี่ยนทุกอย่างที่คุณคิดเกี่ยวกับความปลอดภัยในบ้านของคุณไปตลอดกาล คุณกล้าจะดูจนจบไหมเพื่อรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันและลูกของฉัน ตื่นขึ้นมากลางดึก อุ้มลูกขึ้นมาแนบอก กลิ่นนมอุ่นยังลอยวนในอากาศ ลมเย็นจากหน้าต่างพัดเข้ามาเบา ไฟในห้องสลัวเหมือนเงาเลืออนไหว ขณะกล่อมลูใกล้หลับ ฉันได้ยินเสียงขยับจากห้องโถง เหมือนใครบางคนกำลังเดินในไปมา พื้นไม้ดังเอียดราวกับมีใครเหยียบงแรงเกินปกติ ฉันชะงัก หัวใจเต้นแรง เสียงหายใจตัวเองดังจนรู้สึกได้ แล้วฉันก็ได้ยินเสียงพ่อสามี เสียงทุ้มต่ำ เหมือนกำลังพูดับใครบางคน คำพูดขาดหายเป็นช่วงๆ แต่จับได้ว่า คืนนี้ต้องทำให้มนอจบ ร่างฉันแข็งค้าง มือสั่นจนเกือบทำลูกระหลุดจากอก คำคำนั้นยังสะท้อนในหัว เหมือนทุบซ้ำไม่หยุด เสียงฝีเท้าของเขาใกล้เข้ามา ทีละก้าวะ ทีละก้าวะ เหมือนจะหยุดอยู่หน้าประตูองค์ฉัน ฉันรีบคว้าผ้าหาอมลูกอ เปิดหน้าต่างด้านหลัง ลมเย็นเฉือนผิวจนชา แต่ความกลัวทำให้ฉันไม่สนใจอะไรอีก เสียงประตูดังแกรกอ เขากำลังหมุนลูกบิด ฉันรีบปีนออกไป เท้าเหยียยบลงบนพื้นดินเยะนะจัด หัวใจเต้นเหมือนจะหลุดออกมา แล้วฉันก็ได้ยินเสียงเขา ดังลอดออกมาจากในห้องงอ ไม่ว่าเธอจะไปไหนฉันโต้อง เสียงนั้นหยุดกระทันหัน เหมือนเขารู้ ว่าฉันไม่อยู่ในห้ององแล้ว ฉันอุ้มลูกวิ่งลัดสวนหลังบ้านนอ ต้นไม้เสียยงเสียสีกะนอ เหมือนกำลังเตือนอนบางอย่าง แล้วจู่ๆมีเสียงฝีเท้าตามมา เร็ว หนัก ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนฉันรู้สึกถึงแรงสะเทือนบนพื้น ฉันไม่กล้าหันกลับไปมองงอ แต่ได้ยินเสียงหายใจของใครบางคน ใกล้พอที่จะสัมผัสจะได้ถึงละมหายใจอุ เสียงละมหายใจอุนรดต้นคอ จนขนลุกกอทั้งตัว ฉันกอดลูแก่นกว่าเดิม หัวใจเต้นถี่ เหมือนจะขาดละมหายใจได้ทุกวินาที ก้าวเท้าของฉันสะดุดกิ่งไม้ เสียงดังกรอบ ฉันชะงัก และในเสี้ยววินาทีเดียวกัน เสียงฝีเท้าข้างหลัง ก็หยุดลงเช่นกันนอ ความเงียบเข้าครอบคลุมอ ลึก หนัก เหมือนอากาศหยุดไหลเวียนนอ ฉันยืนตัวแข็งงอ ไม่กล้าขยับ ไม่กล้าหายใจแรง แม้แต่นิดเดียวกลัวว่าแค่เสียงสูดลมหายใจ จะทำให้เขารู้ตำแหน่งฉัดนอ จากในความมือดะ มีเสียงบางอย่างดังขึ้น ช้า แผ่ว แต่คมเหมือนเล็บกรีดาหู เธอคิดว่าหนีได้เรอะ น้ำเสียงนั้น ไม่ใช่เสียงพ่อสามีที่ฉันจำได้ มันแปลก เย็น เหมือนคนที่กำลังกลั้นบางอย่างงอที่ไม่อยากเผย ลมพักแรงขึ้น ใบไม้ปลิววูบเหมือนอะไรบางอย่างกำลังงังเคลื่อนผ่าน ฉันห่อผ้าลูแก่น กดตัวลงกับพุ่มไม้เพื่อให้ตัวเองจางหายไปในความมือดะ เสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ ไม่ใช่เสียงคนเดินนอ มันเบา ลาก เหมือนขาเปลี่ยยนรูปะ หรือเหมือนเลือออยบนพื้นมากกว่าที่จะเดินนอ ต้นไม้รอบัวสั่งนอ เหมือนมีอะไรมุดผ่านนอด้านล่างงอ ฉันกัดฟันนอจนะชา พยายามไม่ให้เสียงสัตว์กนิดหลุดออกมา แล้วเสียงนั้นก็เอ่ยอีกครั้ง ชี้ดกว่าเดิม เหมือนอยู่ห่างเพียงไม่กี่คือบอ คืนนั้นฉันบอกแล้วว่าใช่ไหม ว่าฉันไม่ให้เธอออกไปจากบ้านนี้ เสียงหายใจอุ่นเป่ารถใบหูฉัดนอ จนรู้สึกถึงแรงสั่งเบา เหมือนเขาหรือมันยี่มอ ฉันค่อยๆเงยหน้า สายตาฝ่าความมือดะ มองไปทางต้นเสียยง ดวงตาสีเข้มคู่หนึ่งลอยอยู่ในความมือดะ ไม่เหมือนดวงตาของมนุษย์สอ มีแสงแวบอ เหมือนแสงจากสัตว์ที่กำลังจะองเหยื่ออะ ฉันขยับตัวถอยช้าๆ แต่ลูกในอ้อมแขนเริ่มงอแง ร้องเบาๆ เสียงนั้นดังพอที่จะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยน ดวงตาคู่นั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้ เร็ว เหมือนการพุ่งของสัตว์ล่าเหยื่ออะ ฉันรวบแรงทั้งหมด พุ่งตัววิ่งออกจากพุ่มไม้ เสียงก็อนกรวดกระเดะนอ พื้นดินสั่นตามจังหวะเท้า ลมปะทะหน้าแรงจนเจบผิวะ ด้านหลัง เสียงลมหายใจ ดังขึ้น ใกล้ขึ้น เหมือนมันกำลังจะคว้าไหล่ฉัดนะได้ทุกขณะ ฉันหอบหายใจ เหมือนนอกจะระเบิดอะ แต่ก็ยังไม่กล้าหันกลับไป เพราะรู้ดีว่า ถ้าฉันมองย้อนกลับไปในความมือดะ ฉันอาจได้เห็นใบหน้าของสิ่งงอที่ตามฉันมา และฉันไม่แน่ใจเลย ว่ามันยังเป็นมนุษย์อยู่หรือไม่ ฉันวิ่งต่อไปตามทางดิน เท้าจมลงในโคลนเปียก ฝีเท้าทั้งสองข้างหนักขึ้น แต่ความกลัวทำให้ฉันลืมความใจบอด ลูกกันในอ้อมแขนร้องงอแง เสียงเล็กๆดังเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจฉัน ฉันกอดแน่นขึ้น พยายามให้ลูกอสงบ แต่ตัวฉันเองแทบจะขาดลม ต้นไม้ใหญ่เรียงรายสองข้างทาง เงามือดทอดยาว เหมือนมือยักย้ายพยายามจะดึงฉันกลับ ใบไม้เสียดสีหัวไหล่ เหมือนมีเสียงกระซิบแผ่วๆ อย่า หนี ฉันกัดฟันสู้ แต่หัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะหลุดออกมา เสียงลมหายใจด้านหลังยังตามมา หนัก คม เหมือนใครกำลังวิ่งไล่แต่ไม่เห็นตัว ฉันเห็นแสงไฟเล็กๆข้างหน้า เหมือนบ้านร้างหรือกระท่อมเก่า ความหวังโผล่ในใจ อาจมีที่ซ่อน อาจมีทางหนีออก แต่ทันทีที่ฉันเข้าใกล้ เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้น ไม่ใช่มนุษย์ เย็น แหลม เหมือนกระจกแตกกระทบกันหลายชั้น ฉันหยุด หายใจไม่ออก พยายามฟังเสียงรอบตัว แต่มีเพียงเสียงหัวใจเต้นของตัวเองกับเสียงลูกอที่ร้องเบาๆ แล้วฉันก็เห็นเงา ใหญ่ สูงเกินกว่าคน ขอบตาแดงจ้า ดวงตาเหลือบมองฉันตรงๆ เหมือนมองทะลุวิญญาณ ฉันรีบหมุนตัว วิ่งลัดเข้าไปในป่า แต่พื้นลื่น เท้าสะดุดรากไม้ ลูกก็เกือบหลุดจากอ้อมแขน ฉันแทบร้องออกมา เสียงฝีเท้าตามมา หนัก เรวะ ดังก้องในป่า เหมือนมันรู้ทุกก้าวที่ฉันจะวิ่ง ฉันรีบปีนขึ้นเนิน หอบจนแทบขาดใจ ขาเหมือนจะพับ แต่ฉันยังวิ่ง ยังวิ่ง ด้านหลัง เสียงฝีเท้าหยุด แผ่วลง และฉันได้ยินเสียงกระซิบ อย่าหนีเร็วเกินไป ฉันรีบซ่อนตัวหลังต้นไม้ใหญ่ ดวงตาเหลือบไปเห็นลูกกลับตาพริ้ม แต่หัวใจฉันยังเต้นแรง รู้สึกถึงความเย็นแผ่เข้ามาในร่าง เหมือนมีสายตาจ้องมองทุกส่วนของฉัน ลมพัดแรง ใบไม้สั่น เหมือนมีมือยักย้ายลูบตัวฉันผ่านความมืดะ ฉันต้องหาทางหนีต่อ แต่ทุกย่างก้าวเหมือนป่ากำลังหดตัว เหมือนดักฉันไว้ ฉันกลืนน้ำลาย และหันไปมองเบื้องหลัง เห็นเงาสูงลึกลับ ช้าๆเคลื่อนไหว แต่ยังคงตามฉัน ความมืดปกคลุม เสียงหัวใจเต้นของฉันดังกว่าเดิม เหมือนมันจะระเบิดอะและฉันรู้ว่า ถ้าฉันไม่หนีตอนนี้ ฉันอาจไม่มีโอกาสได้เห็นรุ่งสาง ฉันกัดฟัน รวบลูแก่นขึ้น ฝีเท้าเริ่มสั่นแต่ต้องฝืนก้าวต่อ ทุกก้าวเหมือนลากตัวเองผ่านความเหนื่อย แต่ความกลัวทำให้ฉันวิ่งเร็วขึ้น รอบตัวมือดสนิท ต้นไม้เหมือนยืดตัวขึ้นปิดบังทางหนี ใบไม้ปัดหน้า น้ำค้างเย็นเฉียบจนชาไปถึงกระดูก แต่ฉันไม่กล้าแม้แต่จะหยุด ทันใดนั้น ฉันเห็นแสงเล็กๆบนเนินสูง เหมือนหน้าต่างเล็กๆของบ้านไม้เก่า เป็นจุดเดียวที่ฉันมองว่าอาจปลอดภัย ฉันผลักตัวเองขึ้นเนิน ลูก็เกาะแน่น หัวใจแทบระเบิดอะฝีเท้าที่ตามมาข้างหลังเงียบลง แต่ฉันรู้ดีว่า มันไม่ได้หายไปไหน ฉันเข้ามาใกล้บ้านไม้ ประตูไม้เก่าเปิดแง้ม เหมือนเชิญให้เข้าไป แต่ในใจฉันก็ลังเล กลัวว่ามันอาจรออยู่ข้างใน แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ไม่ใช่มนุษย์ เย็นยะเยือก แผ่วเบาแต่กึกก้องในหัวใจ ทำไมหนีไม่ได้อยู่ดี ฉันกลืนน้ำลาย สายตาสอดส่องเข้าไป เห็นเพียงความมืดและเงาอันไม่ชัดเจน ประตูไม้ดังเอียดเล็กๆ เหมือนมีแรงดึงจากด้านใน ฉันกัดฟันอีกครั้ง ก้าวเข้าไป ประตูปิดเบาๆหลังตัว มือดมิด หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา ด้านในบ้าน กลิ่นอับชื้นคลุ้ง เหมือนใครอยู่ที่นี่มานาน เสียงลมลอดผ่านรอยไม้ ดังเอียด ฉันกอดลูแก่น พยายามให้ลูกอสงบ แต่แล้ว ฉันก็ได้ยินเสียง ฝีเท้าเบาๆ จากด้านบนชั้นสอง ที่ละก้าวช้า แต่มั่นคง ร่างฉันแข็งค้าง ลมหายใจหยุดชั่วขณะ สายตาเหลือบไปเห็นเงามือดนบันได สูง ใหญ่ เหมือนร่างนั้นยืนรออยู่แล้ว ฉันก้าวถอยหลัง ลูกเริ่มส่งเสียงคราง หัวใจเหมือนจะหยุดเต้น ร่างสูงนั้นก้าวลงมาช้าๆ เงาเข้ม ดวงตาแดงจ้า สายตาเหมือนเจาะทะลุหัวใจฉัน ฉันรู้สึกถึงความเย็นเฉียบ วิ่งไม่ได้ เหมือนเท้าติดกับพื้น เสียงลมหายใจมัน กระชับเข้ามาใกล้จนฉันแทบรู้สึกถึงลมหายใจนั้นบนแก้ม ฉันต้องคิด ต้องหนี แต่สายตาของมันจับฉันไว้ ไม่ให้ขยับ และในเสี้ยววินาที ฉันได้ยินเสียงกระซิบข้างหู ไม่ว่าจะหนีเธอก็ไม่มีทางรอด ลูกกันในอ้อมแขนดิ้นแรง ฉันใช้แรงทั้งหมด ผลักตัวเองถอยหลัง ชนกับโต๊ะเก่า ฝุ่นฟุ้งขึ้นเต็มห้อง และฉันก็เห็นช่องเล็กๆของหน้าต่างด้านหลัง ฉันกวักมือคว้าลูกอ และพุ่งตัวออกไปทันที เท้าจมลงในดินเปียก ลูกร้องลั่น หัวใจฉันเต้นทีเหมือนจะหลุดออกมา ฉันมองกลับไป ร่างสูงยังยืนอยู่ที่หน้าต่าง เงาสะท้อนดวงตาแดง มองตามฉัน ฉันรู้แล้ว ว่าฉันหนีไม่พ้น แต่ฉันต้องพาลูกหนีให้ได้ ก่อนที่ความมืดนี้ จะกลืนเราทั้งสอง ฉันวิ่งไปจนสุดแรง ลูกในอ้อมแขนเริ่มสงบลง เสียงร้องค่อยๆเงียบ หัวใจฉันยังเต้นรัว แต่ความกลัวเริ่มจางลงบ้าง สุดท้าย ฉันเจอถนนเล็กๆ มีแสงไฟจากบ้านใกล้ๆ เหมือนสัญญาณของความปลอดภัย ฉันก้าวเข้าไปอย่างระมัดระวัง และเห็นผู้คนอยู่หน้าบ้าน ฉันยกมือโบก เสียงหัวใจเริ่มค่อยๆ ปรับจังหวะ เมื่อฉันพาลูเข้ามาในบ้านนั้น อ้อมกอดอบอุ่นต้อนรับเรา ร่างกายฉันเหนื่อยล้า แต่จิตใจเริ่มสงบ สายตาลูกสบกับฉัน เหมือนบอกว่าเรารอดแล้ว แม้ด้านหลังยังมีความมืดและความไม่แน่นอน ฉันรู้สึกได้ แต่ตอนนี้ เราสองคนปลอดภัย หัวใจเริ่มเย็นลง และความหวังก็กลับมาอีกครั้ง ฉันนั่งลง อุ้มลูแก่น ฟังเสียงหัวใจตัวเองและเสียงลูกอ ยิ้มออกมาเบาๆ แม้โลกภายนอกยังไม่แน่นอน แต่ตอนนี้ เรามีความปลอดภัย และฉันรู้ว่า พรุ่งนี้จะเริ่มใหม่ ด้วยความเข้มแข็งและความรักที่แน่นกว่าเดิม